ห้าสี่เจ็ดแปดเก้า
เราหกมึงหายไปไหนอ่ะเอาเลย
คลิปประกาศผลรางวัลวันที่ สิบหก มีนา สิงเสียง ห้า สี่ สาม สอง action
คือเหมือนรีบเคี้ยวอ่ะแค่นี้แบบว่าเออแป๊บนึงนะ อันนี้เอาเลยห้าสี่สามสอง
เฮ้ย กูกูรีบเกี้ยวก่อนเลย
มึงไม่ตรงจังหวะกู อ่ะห้า take สองห้าสี่สามสอง
อ้าวมา
action
ก็ตอนนี้ เลยวันที่สิบห้าแล้วนะฮะ
อืม
กิจกรรมของเรา หนึ่งพันซับ
ไม่มีใครมาเล่นเลย
เราจะแจกของ
เออ
โอเคครับผมก็อันนี้จะเป็นคลิปแจกของรางวัลแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่มีใครมาเล่นเลยไม่จะพูดว่าไม่มีใครมาเล่นก็ไม่เชิงคือมีน้องคนหนึ่งนะครับผมคือเราต้องขอขอบคุณน้อง
ผม อืม ถูก ขอบพระคุณครับ
มากๆเลยนะครับผมน้อง ที เอช เอส Review นะครับผมแทบจะบอกว่าแบบน้องเขาแทบจะเปิดช่องรีวิวตาม
ครับ เออน่ารักมากเลย
อ่าน้องน้องเขาอยากจะแบบว่ารีวิวด้วยเหมือนกันก็เราก็ขอบอกผ่านคลิปนี้ก่อนนะครับว่าน้องพยายามเข้านะครับผมไม่ต้องรีบมากเอาเป็นตาม
ใช่ อืม อืม
step น้องนะครับพยายามหาแนวของตัวเอง
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็รีวิวไปนะครับโอเคทีนี้เรามาที่การแจกของก่อนก็เราก็คิดว่าแบบเออจะมีคนมาตอบสักแบบสี่ห้าคนอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเออจะมาหาคอมเมนต์ที่แบบ
อ่า เราเตรียมของไว้สี่อันดับเนาะ
ใช่แต่ว่าเนื่องจากว่ามีน้อง
อะไรประมาณ
ที เอช เอส
อืมคนเดียว
นะมาตอบคนเดียวก็
ใช่
พี่ต้องขอกล่าวขอโทษน้อง
ครับผม
ก่อนเลยนะครับคือคือเล่นคนเดียวมันก็แจกไม่ได้เนาะ
เพราะฉะนั้น
อืมพี่ก็จัดกิจกรรมไม่ได้เพราะฉะนั้นน้อง
ครับ
ที เอช เอส นะครับผมเอาไปให้หมดเลยกัน
แจกให้เลยสี่ชิ้นเออ
ตามนั้นนะครับก็
เออ
ถือว่าในการขอบคุณน้อง
ครับผม
อันนี้คือมาคนเดียวก็ขอบคุณน้องเลยต้องขอบอกอีกครั้งนะฮะว่าของรางวัลเรามีสปอนเซอร์นะครับจากร้าน
ครับ ครับ
crickcrucktoys นะครับผมต้องขอขอบคุณอีกรอบนะครับผมมีอะไรบ้างเป็นรางวัลที่สี่เลย
คลิกคลักทอยขอบคุณครับ
The Kamen Riders อ่าอันนี้เป็น
ครับ
Drive Type Dead Heat นะครับผมโอเคนะครับผมรางวัลที่สี่อ่ารางวัลที่สามที่เองถืออยู่นั่นแหละ
ครับ อ่า
อ่าเป็นโคเลคาระนะครับอ่า Kamen Rider Series ที่หกตัวนี้ก็เป็น Kamen Rider Zero One เลยฮะไรเดอร์ตัวใหม่ล่าสุดรางวัลที่สองมาเลยนะฮะอ่ะกล่องนี้เป็นหัว
ครับผม
Kamen Rider Agito นะครับผมส่วนนี้เลยคือที่น้องเขาบอกอยากได้
ครับผม
และ น้องก็ต้องดีใจแล้วแหละเพราะน้องได้จริงๆและน้องได้อันอื่นไปด้วยโอมาจิโอ
บอน้องได้แล้ว ใช่
Converge นั่นเองนะครับพวกพี่ขอดีใจกับน้องด้วยอีกครั้งนะครับผมเฮ้ ทีนี้มาพูดกันก่อนว่าน้องอ่ะเขามาตอบว่าอะไรบ้าง
สินค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นของแท้หมดเลยนะ
ตามนั้นเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้คือเป็นของแท้เลยนะครับ
ใช่
สนับสนุนของแท้อ่ะให้ได้มากที่สุดโอเคนะครับผมทีนี้มาพูดถึงว่าน้องเขาคอมเมนต์อะไรบ้าง
ของแท้ อืม โอเค อ่ะ
นี่จำได้เลยเนี่ย
ขึ้นมาเลย
อ่า คลิปที่ชอบสุดคือคลิปอะไร
อืม
ซี เอส เอ็ม ริวคีนะครับ
ใช
เพ่ราะว่าน้องเขาชอบไรเดอร์
ครับผม
ก็บอกน้องเลยว่ารอติดตามพวกพี่ต่อนะครับผมว่าว่าเดี๋ยวจะมี
ครับ
ซี เอสเอ็ม
คลิป
มาแหละ
ทำตามกันไปเนี่ยแหละ
ใช่จะออกมาต่อเป็นอะไรเดี๋ยวๆรอดูกันอีกทีนึงนะครับ
ใช่
แล้วก็รูปแบบการรีวิวที่ชอบก็คือแนวตลก
ครับผม แนวตลกหกห้าอืม
อ่าเราเราก็มาอย่างนี้เรื่อยๆแล้วแหละ
ใช่
ก็แน่นอนว่าเราไม่มีทางทิ้งแนวนี้
ครับ
เราก็เดี๋ยวพยายามปรับปรุงอะไรทั้งด้านสาระ
ใช
ข้อ่ มูลที่แน่ตลกเราไม่ทิ้งอยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะพยายามฝึกที่แบบว่า
ให้มัน entertain มากขึ้น
ดีขึ้นใช่ดูเป็นผลมากขึ้น
อ่า ครับ
และสุดท้ายเลยนะครับ น้องบอกว่าอยากเห็นรีวิวอะไรในอนาคต น้องตอบมาว่าเข็มขัดของเจ้านี่ <laughs> โอมาจิโอซึ่งเป็นอะไร limited
Limited Edition หาไม่ได้
ไม่ไม่เชิง
เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่ อะไรก็เป็นไปได้ครับ
ไม่เชิงหาไม่ได้ แต่ว่าต้องประทานโทษน้องไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าไม่นับ ซี เอส เอ็ม เนี่ย พี่ต้องไม่ค่อยใช้สายพวกอุปกรณ์เท่าไหร่
ครับผม
อ่าก็ไม่พูดไม่พูดหรอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีโอกาสอาจจะซื้อมาแล้วก็รีวิวตามที่น้องอยากเห็นนะครับผมพี่ต้องขอพูดไปอย่างนี้แล้วกัน
อืม โอเค
ไม่รับรองนะ
อืม
แต่ว่าถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาส
อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ชอบมากๆเลยน้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยโอ้โหขอบคุณมากครับ
อืม ขอบคุณมากครับเนี่ยแหละ
อืม
จากใจพวกพี่เลยตอนแรกกำลังคิดว่าเฮ้ยแจกหมดเลยดีป่าวะ
ใช่ ใช่
เอาหมดเลยแล้วกันโอเค
<laughs> เออ
ถึงเหมือนกันขอบคุณน้อง
ใช่ แล้วก็เล่นตามตรงกติกาทั้งหมดเลย
ใช่แบบว่าตอบมาทั้งหมดเลย
เออ ใช่
ดีใจอย่างยิ่งเช่นกัน
โคตรดีใจครับผม
นะครับผมก็ถือว่าจบคลิปนี้ไปแล้วกับการแจกของรางวัลสำหรับฉลอง หนึ่งพัน ซับของพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอประกาศเลยว่าเราก็จะมีแจกอีกช่วงประมาณ ห้าพัน แล้วกัน
ใช่ห้าพันซับแล้วกัน
อ่า ห้าพันซับนะครับสำหรับใครที่พลาดครั้งนี้
อืม อืม
แบบเฮ้ยอาจจะเพิ่งเห็นดูไม่ถึง
ใช่
เห็นแบบว่าเราปิดปุ๊บก็แบบทิ้งไปเลยไม่ได้ดูต่อก็เลยอาจจะพลาด
ถูก ใช่
แล้วบอกว่าเฮ้ยมีแจกเหรอแล้วพลาดไปโอเคครับผมรอไปก่อนนะครับผมเจอกันครั้งหน้า
อ่ะ
เราจะมีแจกอีกอะบอกแน่นอน
ครับ แล้วก็คงจะจัดเต็มจัดหนักมากกว่านี้อีกด้วย
ใช่อัปเกรดขึ้น
ใช่
อ่าช่วยกันกด subscribe
ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปต่างๆที่ชอบใน
ครับผม
Ma-Review นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด
อืม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับ YouTube
ครับผม
แล้วก็สำหรับ Facebook นะครับ ก็เป็นกดไลค์เพจนะครับ Ma-Review เหมือนกันเขียนเหมือนกันเลย แล้วก็กดที่
ถูกต้อง
following นะครับ see first นะครับเพื่อที่จะทั้งสองช่องทางเลย
ใช่ ไม่พลาดข่าวสารของเรา
อ่าและคลิปต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไร
อืม รอติดตามกันดูนะครับ
สำหรับครั้งนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับผม